รีวิวคาเฟ่เปิดใหม่ใจกลางศรีราชาค่ะ
คืออยู่ใจกลางจริงเลยทุกคนนี่ตรงมาจากซอยข้างโรบินสัน
เจอร้านหน้านายบุญก็หันมาได้เลยค่ะ อยู่เยื้องกันนิดเดียวคือสีร้านคือเจ็บแสบตามากทุกคนว่าถ่ายรูปทีนึงต้องเห็นกันทั้งอำเภอ
แล้ว เรียกได้ เขามีชื่อว่าร้าน My Cocoa
มาเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูภายในร้านกันค่ะ
การตกแต่งก็คือน่ารักมากค่ะทุกคน
ความดีไซน์เป็นเหมือนแบบอยู่ต่างประเทศอยู่อังกฤษอะไรงี้ แล้วคือไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยค่ะ
อันนั้นที่ลงไปนั่งคือเขาเอาไว้นั่งจริงๆนะทุกคน
แล้วคือแบบ prop เอยอะไรเอยก็ถ่ายรูปได้หมดค่ะ
ก็คือชื่อร้านเขาก็บอกเลยว่า My Cocoa
เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมีโกโก้จากหลายสัญชาติค่ะทุกคน ขวดนี้จะเป็นสูตร signature ขวดอื่นที่มีธงก็คือโกโก้สัญชาตินั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาทัวร์เมนูของเขากันนะคะ ที่นี่จะแบ่งเป็น 3 สูตรหลักๆค่ะ สูตรแรกจะเป็นแบบหอมนุ่มละมุนเข้มข้น สูตร 2 จะเป็นแบบเข้มข้น และสุดท้ายก็จะเป็นแบบนุ่มละมุนค่ะ ใครที่อยากกินขนมที่นี่เขาก็มีบริการนะคะ โอเค เราไปเริ่มสั่งกันเลย ไหนๆก็มาหนึ่งที่แล้ว สูตรหอมนุ่มละมุนก็เลือกเป็นแบบ signature เลยค่ะสูตรแบบเข้มข้นวิวจะเลือกเป็นสัญชาติกาน่านะคะ
ส่วน
สุดท้ายสูตรแบบนุ่มละมุนวิวจะเลือกเป็นของสัญชาติฝรั่งเศสค่ะ
แล้วคือทุกคนระหว่างที่รอเจ้าของร้านชง
วิวจะบอกว่ากลิ่นโกโก้คือหอม แบบยั่วยวนชวนให้กินมากเลยค่ะทุกคน และแล้วเราก็ได้รับแก้วแรกค่ะทุกคน ที่ได้มาชิมแก้วแรกตอนนี้เป็นของสัญชาติกาน่าก็คือที่เลือกไว้จะเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ
อีกแก้วจะเป็นสูตร
signature ซึ่งจะไม่มีธงติดที่แก้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันก่อนเลย ได้ชิมแล้วของเขาก็คือเข้มข้นจริง ๆ ค่ะทุกคน เป็นเข้มข้นแบบที่คือมันไม่ได้ขมอะทุกคนคือมันเข้มข้นอะอันเนี้ยคือต้องมาลองชิมเองเลยก็คือความโกโก้แต่ละสัญชาติเจ้าของร้านเขาก็บอกว่าไม่ใช่ว่ามันจะเหมือนกันนะคะ
เจ้าของ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองสูตร signature กัน ซึ่งจะบอกว่าหลังจากที่วิวได้ลองชิมสูตรนี้แล้ววิวว่าวิวชอบสูตรนี้แหละทุกคนสูตร signature ของเขาเลย คือหอมด้วยนุ่มด้วยแล้วก็เข้มข้นด้วยค่ะ รวมๆผสมกันแล้วมันแบบนุ่มแล้วก็ละมุนติดลิ้น แก้วเนี้ยอร่อยซึ่งก็กลัวว่าตัวเองจะคิดไปเองคนเดียวนะคะ นี่ก็ไปเรียกพี่โยมาช่วยชิมเลยค่ะ ตัวพี่โยเองก็บอกว่าอร่อยนะคะแต่พี่โยจะชอบของสัญชาติกาน่ามากกว่า อันนี้คือชิมแบบแก้วไปแล้ว 2 สูตร อีกสูตรหนึ่งที่วิวเลือกเอาไว้จะเป็นสัญชาติฝรั่งเศสแบบขวดเนี่ยสามารถที่จะดื่มได้เลยแค่เอาไปแช่เย็นค่ะแต่ไม่ใส่น้ำแข็งเพิ่มแล้วก็ได้นะ แล้วสุดท้ายวันนี้เราก็ปิดจบกันด้วย croffle ค่ะทุกคน ราคาดีทุกอย่างเลย ซึ่ง croffle นั้นก็จะบอกว่ามีความอร่อยไม่แพ้กันค่ะและสำหรับใครที่เป็นสาวกโกโก้ อยากลองชิมโกโก้หลาย ๆ สัญชาติ อย่าลืมแวะมาที่ร้านนี้กันนะคะ ชื่อร้านคือ My Cocoa นี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย